สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะ Orange Sakura มาใกล้เลยนะคะ Orange Sakura นะคะ กิ่งทองใบหยกนะคะ อ่าสวนเดิมที่เดิมนะคะ ฟาร์มเดิม เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูกัน นี่เลย อันนี้ เนื้อ โอ้โหเสียง เนื้อสีส้ม อ่า เนื้อสีส้ม เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะพาชมนะคะ เนื้อสีส้มลูกใหญ่มากนะคะ Orange Sakura กิ่งทองใบหยกนะคะ เดี๋ยวใกล้ตัดแล้วนะคะ ใกล้ตัดแล้ว ใหญ่มากนะคะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ พาชมนะคะ อันนี้ตัดไปบางส่วนแล้วนะคะ ตัดไปบางส่วนแล้วนะคะ กิ่งทองใบหยกนะคะ กิ่งทองใบหยก นี่เลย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  สวยๆเลยค่ะ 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 ทำไม่เยอะนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ไม่ไม่เราเน้นเราเน้นคุณภาพนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เอาเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เป็นพันธุ์สีเนื้อสีเขียวนะคะ
กรีนเน็ต
เนื้อสีเขียวชื่ออะไรนะ
กรีนเน็ตค่ะ
Greenness นะ Greenness ลืมชื่อนะคะ Greenness เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม นี่ เนื้อหนาๆแน่นๆ อันนี้ลูกละโล โลเท่าไหร่นะ โลแปดใช่ไหม
โลแปด
โลแปดนะคะ ลูกโหแต่เนื้อขนาดนี้อ่ะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกัน นี่คือกินอยู่ในสวนเลย อยู่ในฟาร์มเลยนะคะ อยู่ในฟาร์มเลย ลูกใหญ่ลูกใหญ่ อันนี้ Greenness นะคะ เนื้อเขียว กรอบอร่อย กิ่งทองใบหยกเหมือนเดิม มีไปยี่สิบลูกนะคะ ท่านใดจะรับก็ request ได้นะคะ หวานหวานสวย หวาน กรอบ อร่อย อืม อืมลูกเนี้ยอร่อยค่ะ